วิธีการติดตั้งฉนวนกันความร้อน SCG การติดตั้ง ฉนวน STAY COOL UniFiber และตราต้นไม้ มีวิธีการติดตั้งแบบเดียวกัน เริ่มจากนำฉนวนขึ้นไปบนฝ้าเพดาน แล้วปูฉนวนตามแนวของฝ้า ในกรณีที่ติดลวดแขวน สามารถใช้คัตเตอร์ตัด และปิดทับด้วยเทปอลูมิเนียมฟอยล์ ปูฉนวนให้เต็มพื้นที่ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย ซื้อฉนวนกันความร้อน SCG ได้ที่ไหน
เฟอร์ริ่งไลน์ผู้แทนจำหน่ายแผ่นยิปซัมและโครงคร่าวตราช้าง อันดับ 1 รับประกันคุณภาพด้วยรางวัลผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยม 10 ปีซ้อน มีวัสดุฝาฝ้าจากแบรนด์ชั้นนำของประเทศ และอุปกรณ์ช่างฝ้าครบวงจร เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2544 ปัจจุบันมี 5 สาขา มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ มีช่องทางออนไลน์ให้ติดตาม และที่สำคัญ มีบริการจากใจให้ลูกค้าทุกคน